ชบัญญัติองค์การอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบเอ็ด เนี่ยนะครับขณะนี้ไปได้ไกลพอสมควรนะฮะ จะคลอดหรือไม่คลอดนี่ก็อยู่ในภาวะที่อยู่ในชั้นของรัฐสภาแล้วนะครับดังนั้นก็คือว่าเมื่อมีการเปิดประชุมสมัยรัฐสภาเนี่ยเราก็อยากจะให้กฎหมายของประชาชนนะฮะที่มีประโยชน์ต่อการทำงานของเครือข่ายผู้บริโภคภาคประชาชนเนี่ยได้ถูกตราออกมาเป็นกฎหมายนะครับทั้งนี้ก็เพื่อที่จะทำให้เครือข่ายผู้บริโภคเนี่ยได้มีสถานะในการให้ความเห็นเนี่ยอย่างเป็นทางการและมีกฎหมายรองรับเพื่อที่จะทำให้หน่วยงานเนี่ย ไม่สามารถใช้ช่องนะฮะในการที่จะเพิกเฉยต่อความเห็นดังกล่าวได้และนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพัฒนาการทำงานของตนเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับในส่วนที่สองที่จะเกี่ยวข้องกับงานต่างๆของผู้บริโภคเนี่ยก็มีกฎหมาย ที่จะต้องติดตามกันต่อนะครับอาทิเช่นกฎหมายพระราชบัญญัติร่างนะฮะร่างพระ ร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้เสียหายจากการทางการแพทย์นะครับแล้วก็เกี่ยวกับกฎหมายด้านทางด้านกองทุนสินไหมทดแทนผู้ผู้ประสบภัยจากรถนะครับนอกนี้ก็คงจะต้องมีการแก้ไขกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องกับอาหารและยาโดยเฉพาะพรบอาหารนี่นะครับที่ในขณะนี้ ผู้ประกอบธุรกิจผลิตภัณฑ์อาหารจำนวนมากเนี่ยต่างใช้ช่องโหว่ของกฎหมายที่มีข้อลงโทษที่ต่ำนะครับด้วยการใช้วิธีการโฆษณาโดยไม่ขออนุญาตนะฮะกับทางคณะกรรมการอาหารและยาเสียก่อนเนี่ยเพราะทราบเป็นอย่างดีว่าถ้าจะถูกจับและถูก ลงโทษนั้นเนี่ยจะถูกลงโทษเพียงแค่ ห้าพัน บาทหรือสูงสุดไม่เกิน ห้าพัน บาทเท่านั้นเองจึงใช้ช่องว่างช่องโหว่ตรงนี้ในการกระทำย่ำยีนะฮะสิทธิของผู้บริโภคทางด้านการโฆษณาซึ่งถือว่าเป็นสิทธิพื้นฐานอันดับแรกๆที่มีความสำคัญมากนะครับตรงนี้จะต้องมีการแก้ไขกฎหมายที่สำคัญและในขณะเดียวกันในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับผู้บริโภคอีกส่วนหนึ่งซึ่งเพิ่งเกิดมานานแล้วแต่ว่า เพิ่งเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยก็คือคณะกรรมการภายใต้พรบองค์กร คลื่นความถี่เนี่ยหรือกสทกสทชเนี่ยจำเป็นที่ต้อง มีแนวทางในการระดมความคิดเห็นจัดเวทีสาธารณะร่วมกับภาคประชาชนอย่างเข้มข้นและต่อเนื่องนะครับเพื่อที่จะให้มีการผลักดันมาตรการเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคออกมาเป็นการเฉพาะโดยเฉพาะในเรื่องของการควบคุมเนื้อหานะฮะในการโฆษณานะควบคุมเนื้อหาในการนำเสนอรายการที่จะเป็นประโยชน์และไม่เป็นภัยกับผู้บริโภคนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ปัญหา อุบัติเหตุจราจรนะฮะซึ่งปีใหม่ทุกครั้งเนี่ยก็จะมีการให้ข้อมูลกับสาธารณชนอยู่โดยตลอดเวลา ก็อยากจะเรียนผ่านทางสื่อมวลชนนะครับว่ากิจกรรมต่อไปที่พวกเราเครือข่ายผู้บริโภคอย่างน้อยๆเนี่ยก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า จังหวัดเนี่ย เราจะมีการจัดทำรูปแบบโมเดลของจังหวัดนะครับในการที่จะเป็นหน่วยเฝ้าระวังนะครับในพื้นที่นะฮะเพื่อที่จะทำให้ บริการคุณภาพรถโดยสารสาธารณะเนี่ยมีความปลอดภัย กับตัวประชาชนกับตัวผู้โดยสารมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะดำเนินการต่อไปและแน่นอนนะครับในกระบวนการฟ้องคดีนั้นเนี่ยก็ยังเป็นเครื่องมือสำคัญเป็นอำนาจที่เราพอจะมีอยู่บ้างนะครับในการที่จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีความระมัดระวังมีความตระหนักและใส่ใจในความปลอดภัยของผู้บริโภคนะครับด้วยการที่จะอาอาจจะมีการทำการฟ้องคดีนะ เป็นคดีเขาเรียกว่าเป็นคดีศึกษานะเป็นบรรทัดฐานอาทิเช่นคดีที่เราจะทำในปีถัดไปนะครับก็คือคดีด้านบริการโทรคมนาคมนะครับซึ่งในขณะนี้มีการกระทำผิดสัญญาต่อบริโภคในเรื่องของโทรศัพท์มือถือบัตรเติมเงินกำหนดวันหมดอายุซึ่งได้มีการเขียนระเบียบเป็นประกาศไว้ตั้งแต่สมัยที่ครั้งเป็นกทช.อยู่นะครับแต่ในขณะนี้เราก็ยังพบว่า มือถือแบบบัตรเติมเงินเนี่ยยังคงมีการกำหนดวัน หมดอายุอยู่นะครับทำให้ผู้บริโภคเนี่ยถูกบังคับให้ต้อง เร่งใช้นะครับพวกบัตรเติมเงินต่างๆถึงแม้ว่าปริมาณความเสียหายของแต่ละบุคคลนั้นจะไม่มากแต่เมื่อเทียบกับจำนวนผู้ใช้บริการหรือหมายเลขบริการที่มีถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านเลขหมายเนี่ยก็ถือว่าทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้เปรียบและได้ประโยชน์ในการที่เพิกเฉยต่อสิทธิของผู้บริโภคในส่วนตรงนี้เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็เช่นกันนะครับก็คงจะมีเรื่องของความคืบหน้าในเรื่องของคดีทางปกครอง นะครับในส่วนของคดีทางปกครองที่เกี่ยวข้องหนึ่งก็คือเรื่องของการติดตามการทวงคืน สมบัติสาธารณสมบัติแผ่นดินในส่วนของท่อส่งก๊าซธรรมชาตินะฮะโดยเฉพาะท่อส่งก๊าซในพื้นที่กลางทะเลอ่าวไทยทั้งหมดนะครับซึ่งในขณะนี้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังมิได้ปฏิบัตินะฮะตามคำสั่งศาลปกครองสูงสุดนะครับซึ่งเครือข่ายผู้บริโภคกำลังเตรียมการวางแผนดำเนินการที่จะมีการฟ้อง กระทรวงการคลัง รัฐบาลนะครับในฐานที่ละเว้นนะครับในการเพิกเฉยในการปฏิบัติหน้าที่ในการที่จะติดตามทวงคืนท่อก๊าซในส่วนที่อยู่ในท้องทะเลในขณะนี้แล้วก็โปรแกรมที่ล่าสุดที่จะแจ้งผ่านสื่อมวลชนในขณะนี้ก็คือปัญหาด้านพลังงาน นะครับเรื่องของค่าเชื้อเพลิงในขณะนี้ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ประเด็นมาตรการที่รัฐ นะฮะผ่านทางคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเนี่ยได้มีมติออกมานะฮะในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยที่จะให้มีการปรับราคาก๊าซ เอ็น จี วี และ ก๊าซ แอล พี จี หรือก๊าซหุงต้มเนี่ยนะครับทุกๆเดือนนะฮะในปีถัดไปเนี่ย พวกเราเครือข่ายผู้บริโภคมิได้คัดค้านเพราะว่า เป็นเรื่องของกลไกตลาดถ้าหากว่าการขึ้นราคาต่างๆเนี่ยเป็นการสะท้อนถึงต้นทุนที่แท้จริงเป็นไปตามกลไกตลาดเสรีที่แท้จริงเนี่ยเราจะไม่แสดงการคัดค้านหรือแสดงความคิดเห็นแต่ประการใดแต่ในขณะนี้เราพบว่าการประกอบกิจการพลังงานของประเทศไทยในขณะนี้มิได้อยู่ในสภาพของการแข่งขันที่แท้จริงนะครับ กระบวนการผูกขาดเนี่ยเป็นไปตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หลุมขุดเจาะก๊าซธรรมชาติก็ตกอยู่ในเครือข่ายของกลุ่มทุนไม่กี่กลุ่มนะครับสอง ระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติอย่างที่เรียนไป รัฐ ตามจริงแล้วก็ถือว่าเป็นการผูกขาดโดยธรรมชาติซึ่งในหลักการแล้วเนี่ยจะต้องเป็นการดูแลโดยรัฐเท่านั้นแต่ในขณะนี้กลับปรากฏว่ารัฐอนุญาตให้บริษัทด้านพลังงานเนี่ยใช้ท่อก๊าซได้ในอัตราค่าเช่าที่รัฐเสียผลประโยชน์เป็นอย่างมาก และในขณะเดียวกันก็ยังมีการปฏิบัติที่ขัดต่อคำสั่งของศาลปกครองสูงสุดที่ให้ท่อก๊าซธรรมชาติเนี่ยกลับคืนเป็นของแผ่นดินของกระทรวงการคลังนะครับแต่ปรากฏว่าคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเนี่ย ยังได้มีการอนุมัติหลังมีคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดให้บริษัทด้านพลังงานเนี่ยนำท่อก๊าซที่เป็นสมบัติของแผ่นดินนั้นไปประเมินตีราคามูลค่าใหม่เสมือนว่าเป็นสมบัติของบริษัทเอกชนนั้น ซึ่งถือว่าเป็นความไม่ถูกต้องนะครับอันนี้คือการผูกขาดในส่วนของระบบท่อส่งก๊าซและอันที่สามคือการผูกขาดในส่วนของสายใยการผลิตของระบบพลังงาน ซึ่งเราพบว่าในขณะนี้ โรงกลั่นน้ำมันที่มีอยู่เจ็ดแห่งในประเทศไทยเนี่ยห้าแห่งนะครับและเป็นปริมาณการผลิตประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะนี้นะฮะเป็นของบริษัทพลังงานแห่งเดียวเท่านั้นในขณะนี้เพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้ที่คุมสายพานการผลิตน้ำมันหรือแก๊สเนี่ยในมากมายขนาดนี้จึงมีอำนาจในการที่จะอยู่เหนือการเหนือตลาดได้นะแล้วก็ขาดการควบคุมที่มีมีประสิทธิภาพนะครับอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการ เพิ่มโรงแยกก๊าซเข้ามาในขณะนี้เนี่ยเราก็พบว่าโรงแยกก๊าซเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากที่ทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงพลังงานทางเลือกนะโดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติซึ่งเป็นวัตถุดิบที่เรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผลิตได้จากพื้นที่อ่าวไทยทั้งหมดนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าในขณะนี้มีการให้ข้อมูลที่เป็นเท็จกับประชาชนและสังคมว่า กลุ่มผู้ใช้รถยนต์แก๊ส แอล พี จี เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้แก๊ส แอล พี จี ขาดแคลนในประเทศไทย จำเป็นต้องมีการนำเข้าก๊าซ แอล พี จี จากต่างประเทศและทำให้ต้องมีการจ่ายเงินอุดหนุนจากกองทุนน้ำมันเป็นภาระของระบบจึงจำเป็นจะต้องมีการปรับราคาค่าก๊าซ แอล พี จี ให้เป็นไปตามกลไกตลาดโลกผมคิดว่าเป็นการให้ข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนข้อมูลที่หน่วยงานด้านพลังงานและบริษัทด้านพลังงานปกปิดต่อสังคมก็คือว่าในช่วงที่ผ่านมาในภาวะที่น้ำมันขึ้นราคาเนี่ยมีกลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมปิโตรเคมีนะครับซึ่งเป็นบริษัทในเครือของกลุ่มธุรกิจด้านพลังงานนะฮะซึ่งเป็นบริษัทพลังงานแห่งชาติของประเทศไทยเนี่ยนะครับ ใช้ก๊าซ แอล พี จี ที่ผลิตได้ในประเทศเนี่ย ในอัตราที่สูงเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเป็นอย่างมาก จนทำให้ภาวะการผลิตของ แอล พี จี ที่ผลิตได้ในประเทศซึ่งพอเพียงต่อการใช้ของภาคประชาชนทั้งในส่วนของภาคครัวเรือนและในส่วนของภาคยานยนต์นั้นเนี่ยไม่พอเพียง จึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการนำเข้าขึ้นมาแต่ปรากฏว่ามีการให้ข้อมูลที่ปกปิดเบี่ยงเบนประเด็นแล้วก็ป้ายสีมาให้กับประชาชนว่าเป็นกลุ่มผู้ใช้ก๊าซผิดประเภท แล้วก็นำมาสู่กระบวนการที่เราคิดว่าเป็นกระบวนการการขึ้นราคาที่ไม่ชอบในขณะนี้อันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่เราทราบว่าเครือข่ายผู้บริโภคทางด้านผู้ประกอบการรายใหญ่อย่างเช่นยานยนต์เนี่ยจะจัดให้มีเวทีถึงขั้นมีการชุมนุมในวันที่เก้า มกราคมนะครับซึ่งในฝั่งของผู้บริโภคนั้นเนี่ยเราจะจัดมีเวที สัมมนานะครับในนามของสภาผู้บริโภคนะครับร่วมกับทางคณะกรรมการตรวจสอบทุจริตนะเสริมสร้างธรรมาภิบาลของทางวุฒิสภานะฮะในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะครับสำหรับรายละเอียดที่เกี่ยวข้องในเรื่องของสถานที่นั้นจะแจ้งให้สื่อมวลชนได้ทราบต่อไปซึ่งเราประเมินว่าจะมีผู้เข้าร่วมทั้งเครือข่ายผู้บริโภคและก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบในด้านต่างๆนะอย่างน้อยประมาณสักสองร้อยคนนะครับในขณะนี้อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมหรือกิจกรรมที่ทางเครือข่ายผู้บริโภคเนี่ยจะดำเนินการภายใต้กรอบของร่างกฎหมายองค์การอิสระผู้บริโภคถึงคือสรุปว่าถึงแม้จะยังไม่มีกฎหมายองค์การอิสระผู้บริโภคเครือข่ายผู้บริโภคตัวแทนผู้บริโภคต่างๆก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ในการให้ความเห็นอันมีประโยชน์ต่อสังคมและก็ทางการเมืองต่อไปครับขอบคุณมากครับคุณรุจรีแสงกชนุชนะครับกชนุชแสงแถลงนะครับขออภัยนะครับอาจจะ